ผมนายทองพูนคุณสุดครับ อยู่บ้านเลขที่ 134 หมู่ 5 ตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรครับ คือ พื้นที่ตรงนี้อะ ผมเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ แต่ว่าเฮ็ดจังใดเฮาจังสิ ได้เกิดการประหยัดสูงสุดนะครับ ก็คือปลูกไม้ก็สิปลูกผสมผสานกัน คือหลุมหนึ่งเฮ็ดให้ได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เวลาเฮาใส่น้ำใส่ปุ๋ย เทื่อเดียวครับ อยู่นำกันเฮาก็ประหยัดเวลาประหยัดน้ำ นั่นแหละครับก็ เฮ็ดหลายๆอย่างรวมๆกันจังซี่คือผักหญ้าก็อยู่นำกันจังซี่นะ ผมเริ่มต้นเฮ็ดมาตั้งแต่เริ่มจริงๆคือปี 60 ครับ ปี 60 ปี 59 ผมกลับมาจากกรุงเทพ แต่ก่อนผมไปเฮ็ดงานเป็นช่างซ่อมรถยนต์อยู่กรุงเทพมหานคร โดยที่เกษตรนี่ผมเฮ็ดบ่เป็นจักอย่างหนึ่งแต่กลับมาก็เลยไปได้ความรู้ได้อบรม จากสพกครับสพกเลิงนกทาจากหน่วยงานของกรมส่งเสริมนี่แหละครับ เกษตรกรต้นแบบ ไปได้นี่ผมก็ได้แนวคิดมาว่า เฮ็ดจังใดจังสิได้มีกิน ก็เลยปลูกทุกอย่างครับ ที่แรกก็ปลูกก็ล้มๆหงายๆคือกันแหละครับเพราะว่าเฮามีความรู้ ก็เลยมาศึกษาเรื่องดิน เรื่องแล้วก็ขอบ่อน้ำจากพ่อดอ เพิ่นก็มาขุดบ่อน้ำให้พอดีปีรุ่นมาปี61เฮาก็ได้น้ำก็เลยได้เริ่มต้นลงเฮ็ดตั้งแต่ตอนนั้นมา ก็มีกรมส่งเสริมนะครับกรมส่งเสริมกับพัฒนาที่ดินกับเพิ่นกสิมาให้พวกถังน้ำมักแล้วก็หัวเชื้อแล้วก็กากน้ำตาล แล้วก็ พวกโดโลไมต์แล้วก็ ฟอสเฟตแน่ครับให้เฮา แล้วก็เพิ่นก็สิสอนวิธีการหมักปุ๋ย ให้เฮานะครับ การหมักฟางเขาอีหยังแน่นี่ ที่นี่ปลูกทุกอย่างที่กินได้แหละครับตั้งไม้ผลพวกพืชผักพริกก็จะมีพวก พริก กล้วย แล้วก็มะละกอมะพร้าวแล้วก็ผลไม้โอ้หลายอย่างอยู่ <laughs> มีฝรั่งฝรั่งคือตัวยืนครับฝรั่งส้มโอ เงาะทุเรียน จำหน่ายบางทีถ้ามะพร้าวนี่ เขาจะเข้ามารับเอาในสวน อย่างพวกผักพวกถั่วพวกแตงพวกอะไรเนี่ยเขาก็จะมาเอาที่สวนบางทีแล้วก็บางวันก็วันพุธหรือวันอาทิตย์แล้วก็จะไปตลาดชุมชน แม่เขาเอาไปขายที่ตลาดชุมชน ก็คือเราสู้ครับ เราสู้แล้วก็เราไม่ยอมท้อไม่ยอมถอยคือ คนอื่นเขาทำแต่เชิงเดี่ยว เราคิดว่าทำเชิงเดี่ยวไปไม่รอดแน่ เพราะอะไรเพราะว่าถ้ายังปลูกมันปีนี้มันขึ้นราคาปีหน้าแห่กันปลูกพอปลูกปุ๊บปีหน้ามันราคาตกเจ๊งอีก นี่เราปลูกลงทุนน้อยใช้ทุนน้อยเราค่อยๆเดินเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างมันจะสำเร็จถ้าเราไม่ท้อ ท้อได้แต่อย่าถอย มีก็การขยายพันธุ์พืชแล้วก็การปรับปรุงบำรุงดิน ครับ ของผมจะมี2หัวข้อ อ๋อถ้า มีคนเข้ามาศึกษาดูงานอยากขยายพันธุ์พืชโดยการ เพาะเมล็ดแล้วก็จะสอนเพาะเมล็ดปักชำแล้วก็จะสอนวิธีการปักชำเสียบกิ่งเสียบยอดทาบกิ่งแล้วก็แบบที่ไม่ใช่เพศแล้วก็ สอนให้เพราะต้นไม้เรามีอุปกรณ์เรามี ถ้ามาเป็นหมู่คณะหรือมา 2-3 คนนี่เราก็สอนให้ใครอยากรู้ก็มาเราก็สอนให้หมด การปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยผมก็จะให้เขาห่มฟาง ห่มฟางเพราะอะไรเพราะว่าคุมความชื้น คุมวัชพืช แล้วก็ พอมันย่อยสลายเราก็ได้ปุ๋ย นี่แหละครับคือข้อสำคัญ คือดินแข็งๆเนี่ยเวลา เราใส่ไปแล้วอย่างต้นกล้วยอย่างเงี้ย ถ้าส่วนหนึ่งเราไม่ให้หมูแล้วก็มาสับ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 หั่นกองไว้เอาฟางคลุมแล้วก็เอาขี้หมูคลุม ขี้หมูแห้งๆเนี่ยครับคลุมไว้3 เดือน มันก็จะย่อยสลายแล้ว แล้วดินเราจะฟู น้ำก็ซึมลงได้ดีดินของผมเป็นดินเหนียวทำยากมาก แต่เราก็เอาจนชนะมันได้ครับ จริงๆแล้วนี่คือตอนนี้อย่างชุมชนเรานี่นะจะทำอินทรีย์หรือว่าเคมีหรือ อะไรทุกอย่างนี้ก็ยังขายราคาเดียวกันอยู่ <laughs> คืออย่างผมนี่ก็ขายราคาเดียวกันหมดของผมทำเป็นอินทรีย์เนี่ยผมก็ขายราคาเดียวกับท้องตลาดแต่ของเราทุนมันเยอะกว่า การบริหารจัดการเวลาเยอะกว่า <laughs> นั่นแหละครับแต่ว่าผู้บริโภคบางท่านเขาก็เข้าใจบางท่านก็ไม่เข้าใจครับกับเบอร์โทรครับ 096 158 8132
สวัสดีครับผมนายภัทรพงษ์หอมดอกครับเกษตรแบงค์ครับ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับสำหรับคุณพ่อทองพูนคุณสุดนะครับ ปัจจุบันนะครับตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านคอนสายตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับสำหรับสวนของคุณพ่อนะครับชื่อว่าบ้านสวนเอแคร์นะครับของคุณพ่อทองพูนจะเป็นสวนประกอบไปด้วยนะครับมีไม้ผลพืชผักแล้วก็มีปศุสัตว์แล้วก็มีประมงนะครับของคุณพ่อจะเป็นเกษตรแบบผสมผสานนะครับซึ่งในปี 2566 นี้นะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอเลิงนกทาของเรานะครับได้คัดเลือก สวนของคุณพ่อทองพูนคุณสุดนะครับเข้าประกวดในระดับจังหวัดนะครับประเภทเกษตรผสมผสานแล้วก็ของคุณพ่อได้ที่1ของจังหวัดนะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อด้วยนะครับมาดูกันว่าสวนของคุณพ่อมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นไม้ผลนะครับไม้ผลของคุณพ่อก็จะมีนะครับอย่างที่เห็นก็จะเป็นขนุนนะครับแล้วก็มีมะพร้าวมีมะม่วงมีกล้วยนะครับก็จะเป็นกล้วยไข่นะครับแล้วก็กล้วยหอมทองนะครับแล้วก็มีส้มโอนะครับมีฝรั่งนะครับแล้วก็จะมีอ้อยคั้นน้ำนะครับสำหรับ พืชผักนะครับพืชผักของคุณพ่อก็จะเป็นพืชผักแบบผสมผสานเช่นกันครับก็จะประกอบไปด้วยประเภทสลัดนะครับก็จะมี red oak green oak นะครับแล้วก็เป็นสลัดแก้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของมะเขือเทศนะครับแล้วก็มีมะนาวแล้วก็มีบลัคเคอรี่นะครับผมแล้วก็ส่วนในสวนผักของคุณพ่อครับผมก็ยัง มีการปลูกเป็นไม้ผลมาผสมในแปลงนะครับก็จะประกอบไปด้วยกล้วยหอมแล้วก็กล้วยไข่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของปศุสัตว์ของคุณพ่อก็คือเป็นการบริหารจัดการนะครับเกี่ยวกับปุ๋ยนะครับผมก็คือคุณพ่อจะเลี้ยงหมูหลุมซึ่งหมูหลุมของคุณพ่อจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าตอนที่เราเดินเข้ามาสำรวจหรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับผมก็จะไม่ได้กลิ่นนะครับหมูของคุณพ่อก็ยังสามารถที่จะผลิตปุ๋ยได้ปีหนึ่งประมาณ2ตันเลยนะครับผมซึ่งอาหารที่หมูกินก็จะเป็นพวกพืชผักนะครับแล้วก็เศษอาหารนะครับแล้วก็ยังมีการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีด้วยนะครับซึ่งแต่ละเช้าคุณพ่อยังสามารถที่จะเก็บไข่ไก่นะครับไปขายได้นะครับแล้วก็ยังบริโภคในครัวเรือนได้นะครับส่วนในสระนะครับด้านการประมงของคุณพ่อนะครับของคุณพ่อก็จะมีการเลี้ยงปลาบึกประมาณ70ตัวนะครับแล้วก็จะมีปลาอื่นก็จะเป็นปลาหมอปลานิลปลาตะเพียนนะครับผมสำหรับหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอเลิงนกทาของเรานะครับทำหน้าที่ในการส่งเสริมให้คุณพ่อนะครับสามารถพึ่งตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็สร้างเป็นอาชีพ ได้นะครับผมสำหรับ เกษตรอำเภอเลิงนกทาของเรานะครับ ได้คัดเลือกให้คุณพ่อนะครับ เข้าร่วมโครงการสพกเครือข่ายนะครับ ของคุณพ่อจะอยู่ในด้านของการผลิตนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์พืช แล้วก็การผลิตปุ๋ยนะครับ ซึ่งคุณพ่อสามารถนำความรู้จากการอบรมด้านสพกเครือข่ายนะครับ มาใช้ในชีวิต แล้วก็ในการทำการเกษตร แล้วก็สามารถที่จะเป็นต้นแบบนะครับ ของสพกที่จะสามารถ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ตำบลสามัคคีนะครับ ให้กับประชาชนทั่วไปหรือเกษตรกรที่ผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะขยายพันธุ์พืช เพราะของคุณพ่อสามารถที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชแบบใช้เพศ และก็ไม่ใช้เพศได้ครับผม แล้วก็ในส่วนของปุ๋ยคุณพ่อก็มีความรู้ในด้านการทำปุ๋ยหมักนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้ คุณพ่อจะมีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ โดยใช้ปลานะครับผม ซึ่งคุณพ่อก็สามารถทำได้ดีเหมือนกันครับผม แล้วก็สามารถที่จะนำมา ใช้ในการเกษตรของเพื่อนนะครับผม แล้วก็พืชก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง แล้วก็อุดมสมบูรณ์ แล้วก็สามารถทำให้เพิ่มผลผลิตได้นะครับผม แล้วคุณพ่อยังมีหลักการใช้ชีวิตในด้านการเกษตรก็คือ ท่านยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โดยเฉพาะการห่มดินนะครับ ซึ่งลดปัญหาการบริหารจัดการน้ำได้นะครับผม เพราะว่า ในการห่มดินโดยฟางข้าวอย่างนี้ครับผมจะทำให้ดินมีความชุ่มชื้น แล้วก็พืชสามารถที่จะอยู่กับดินที่มีความชุ่มชื้นได้หลายวันเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะประหยัดน้ำนะครับ ในการที่จะคุณพ่อจะไปรดน้ำให้กับต้นพืชครับผม